ลงไปอีกรอบนึงนะ ลงไปแบบโอเคครับ รอบนี้รับรอบสุดท้ายแล้วจ้ะแม่จ๋า ใช่ครับรอบลงรอบสุดรับรอบสุดท้ายแล้วฮะ โอเคโอเคฮะโอเคฮะโอเคนะครับนะฮะ ใครที่ไม่ถ่ายรูปไม่ต้องเสียใจนะครับนะฮะ ครับผมขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณมากฮะขอบคุณครับผมครับขอบคุณก่อนฮะ ขอบคุณครับแม่ครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับที่ฝากมาโอเคฮะขอบคุณครับแม่ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวข้างหลังน้อยใจมองไม่เห็นกันนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ โอเคครับขอบคุณมากครับ หลายคนรออยู่นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้คุณแม่พูดตะเถนเลยครับเอ่อเป็นแบงค์ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับตะเถนร่วงตังร่วงครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ ครับผม อาจจะไม่ถ่ายรูปกับทุกคนนะฮะ ต้องขออภัยไปด้วยนะฮะ อย่าโกรธอย่ากันนะอย่าโกรธอย่าเคืองกันคุณแม่นะนะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม จับแขนจับมือได้ครับอย่าดึงขนนะครับเจ็บครับ นะขอบคุณครับ ครับครับเอ่อคนขนเยอะครับขนเยอะขนยาวด้วยนะฮะ หมดเลยเนาะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ จ๋า เอามาโบใส่ให้แมวหน่อย เอามา